นะครับติวสร้างยัง
สั่งแล้ว
อันนี้ใช่เปล่าสิบห้าใบเลยอะกด
แมดซิตี้
เดี๋ยวไม่ใช่ มาติวเฮ้ยห้ามดูบาสติวขยับ
ไม่ดูได้
โกง
อุ้ย
ติวได้อะไรบ้าง
ไม่มีได้
ไม่บอก ติวเลือกใช่ไหม รีบลงรีบลง ลงเออลงสีเหลือง เอาไปสองใบ เอาไปอีก
ได้เลย
เอาไป <laughs> ไม่ยังไม่มีหรอก โอ้ เดทไม่เดท
เอาว่า
เออ เอ้ยรีบกด กดเลือกสี เออ เดท โอ้ของดี ติวรีบลง เอาลงอีกแล้ว <laughs> มีเยอะจัง อ้าวเยอะเลย
เป็นไง
เอาอะไรอีกเนี่ย เร็วเร็วเร็ว อีกแล้ว
ขอโทษทีนะเศรษฐกิจที่มันน้อยเนี่ย
ยี่สิบแล้ว เอาบวกสองไป อืมบวกไปอีก
โอ้คุณทำพลาดแล้ว
เอาบวกไปอีก
โอ้คุณพลาดแล้วนะคุณ
เอาไปอีกเออแปลว่าได้ เอาไปอีกดีกว่า
คุณพลาดแล้วแหละ
เอาสีแดงไป สามสิบเลยเนี่ย ตึ๊บ เอาไปอีก
โอ้
อย่าบอกนะลงอีกแล้วอูโน่
คุณพลาดแล้ว
โคตรพลาดเลยโอ้ไม่ได้ เร็วเร็วเร็ว ลงเลยลงเลย
โอ้ยมันลงไม่ได้นะคุณ เอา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 
กด โอ้ลงบวกสอง ลงลงลงเอเลงเอเรียที่ห้า ลงให้มันเป็นสีฟ้า อีกแล้ว
เอาลงผิดเนี่ยโอ้ ก็นะ
ฮ่าฮ่า ไม่ได้สักอันเลยอู้ อีปี อีปีก ข้อดีอีปีก เฮ้ยยี่สิบเจ็ด มันจะเยอะกว่า เร็วเร็วเร็วลงลงสีสีเขียว อีกแล้วดิ่ง สีฟ้า ไอ้ไม่ได้อ๋อเปลี่ยนสีนึกว่า เอาศูนย์ไป เจ็ดเจ็ดไม่ใช่ศูนย์ อีกแล้ว ไอ้นี่การเลือกสี โอเค โอเค อืม อ๋อ
พี่นี่สั่งเกมยูโน่ยังเลย
<laughs> เปลี่ยนสี อูโน่ อ้าโดนด่า สองนาทีแล้วเหรอวะ สองหรือสามว่าไม่เหรอ เร็วเร็วเร็วมีหนึ่งสองสามสี่เอาอะไรเอาสองไป
อืมฮึ
พอยี่สิบสองคุณน้อยกว่า แต่คุณก็มีไพ่ตายนะ แค่สองใบ <laughs> เอาศูนย์ไป อ๋อเอาเปลี่ยนนะ <laughs> ศูนย์ หกเหรอ เอาแปดไปไอ้ทำไมมันยังขึ้นอีกก็พี่ เอาสี่สี สี่สี่เป็นแปด เปลี่ยนกลับ หกหก หนึ่งเหรอ <laughs> โอ้โห
เหมือนพี่แบบหน้าตาเฉยอ่ะ
อืมสีเขียว
เห็นนะ สีเขียวเขียวสี่ห้าใบ เอาเอาแหละ
เอาแหละ รีบลองรีบลองรีบลองลงอะไรก็ได้ตอนนี้ อ๋อ เลขสอง เลขสี่เอาเลขสี่อ่ะแปด หมด หมดตรูดเออสีฟ้าเปลี่ยนสีเหลืองดีกว่า เจ็ด เจ็ดเป็นน้ำเงินนะ น้ำเงินยัง
ไม่มีน้ำเงินไหมพี่
แล้ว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 สิบแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีอีกแล้ว ลงอ๋อนี่ บวกสี่สิบเท่ากันเป๊ะ โอ้ขอบใจ เอ้ยลง
อ้อขอบคุณ
ขอบคุณ <laughs> อย่าบอกนะ สีเหลือง สีเอาหนึ่งไป <sighs> เออ การอะไรวะเนี่ย อ้าว ได้ใช่ใช่
ก็
เดน
skill พี่อย่างรัว
เดี๋ยวสร้างเองนะ กดอะไรวะกดนี้เอาสิบใบ จิ๊บ กดสร้างแล้วเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาสิบเอ็ดสิบ
นี่ไงสิบใบ
เอาเพื่อนเราเพื่อนดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ก่อนเลย
ไม่มีใครมา
สองคน โอ้โหคนตอนนี้พี่แพ้คนแน่นอน ใครที่ไหนเข้าไปเล่นในไม้ทาปูนแบบนี้อุ้ย
หกนาทีแล้ว
อุ้ย
โคตรอ้าว
ฮู้ อ้าของดี
ได้หนึ่งใบ
อ้าย
แต่ถ้าคุณได้ของดีก็ดีก็ เออไม่มี อะไรวะเนี่ย ไม่มีอ่ะ
อ่ะ
เอาเขียวหน่อย
โอ้ โชคดีนะเนี่ย
สูตรหน่อย
เอ้ยโคตรโชคดีเลย
หมดตูด โอ้ไม่ได้
ดูนะพี่จะจั่วหนึ่งใบแล้วก็ได้สีเขียวเลย
ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยลืม อืมแปดเท่าแปด ไม่มีอ่ะจั่ว
เขียวดำ
จั่วจั่ว เร็วๆไม่จั่วไอ้จั่ว
ใครจั่วนี่
ไม่มีอีกแล้ว
โอ้โห
ได้ ถ้าไม่มีก็อย่าจั่ว
เขียวนะฮะอ๋อได้เขียวเลยว่ะ
เออเลขห้าไม่มี ได้เลขสาม
อุ๊ย
มันจะวนอยู่ที่
อุ๊ย อุ๊ย
เอ้ย
โอ้
ไม่เหลือ
ย เสียแดงเสียแดงเหรอ
อ้าเด็ด อ้าเหลืองอีกแล้ว เฮ้ยชนะอีกแล้วเหรอ ไม่แล้วก็ไม่มีอยู่อีกแล้ว ขอบคุณ มีสีแดงเปล่า มีด้วย
มีสีแดงสามใบเลยนะ
จริง
อ๋อคุณพลาดแล้วอ่ะ
เออไอ้ชะ เออตายอีกรอบ
แบทคนแบบคำนวณนี้แล้วก็แพ้พี่เลย
ทิวสร้าง
อืม คุณอย่าแพ้พี่นะพี่จะเห็นความดีของคุณ
ดู
สิบใบนะคุณสิบใบ
มาอย่างวันเนี้ย ชื่อ เอ็กดี
นี่ไง
สี่สิบห้า เอ็ก ดี
เอ้า
เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นอย่างนี้ X D C G W W รัวๆเลย
ห้องมีสองคนหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ามันมีหลายคนนะเว้ย
ทำไมมีหลายห้องวะติ๋ว บักอะไรวะเนี่ย
อืมพี่เห็นรู้เออคุณได้อะไรบ้าง
ติวได้สี มันก็เห็นติวได้สีเหลืองเยอะอยู่
จริงหรือ อ้าว อ้าว
ลงดิ ลง ลง ใครโทรมาไม่ใช่
ใครถูก
โอ้ของดี
แตกไปดิเอ้ย
เอาสีฟ้าหน่อย
เปลี่ยนแล้วโอ้โห โอ้ คุณ คุณไม่คิดเลยนะว่าพี่จะมีสีฟ้าเนี่ย
ไม่คิดเลยนะ ไม่คิดเลยว่า เกือบ เปลี่ยนสีเรื่อยๆ เฮ้ยมีไหม อย่าเปลี่ยน
ขอหนึ่งใบก็แล้วกัน
อ๋อไม่มีเหรอ โอเคโอเค เออเหลือเหลือที่ห้าสิบเอ็ด
ก็นะ พี่เหลืออยู่ห้าใบแล้ว
รีบลองลองลอง โอ้ขอบใจ การเปลี่ยนสี
การ์ดเปลี่ยนสีอ่ะจะเปลี่ยนสีอะไร
ลองลองลอง เหลืองหน่อย
โอ้ โอ้ โอ้
ถูกต้อง หนึ่งเอ้ยชนะ ขอให้ได้ น่าจะแพ้อีกแล้ว เออให้ฉัน
เล่นกับคุณมันโคตรง่าย
คุณได้อีกแล้ว สิบห้าใบ
ทำไมรู้สึกว่าพี่เพิ่งมาเล่นแล้วพี่ชนะคุณไปสิบล้านกว่าตา
เท่าไหร่ดีวะเอาเจ็ดดีกว่า
เจ็ดเลย
เจ็ดเลยเตี้ย
เจ๊อุ้ยอุ้ย ตะกี้กดผิด นี่ไง บี ยู ซี
ที ยู ซี
เจ็ดใบก็เจ็ดอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรโชคดีว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
เจ็ดจริงจังเว้ยอันนี้ก็เจ็ด
อุ้ย อุ้ยก็จะเตียนะ
เฮ้ยการเป็นสี
ฮะ
การเป็นสี
คุณอย่าทำแบบ
การเป็นสีอีกแล้ว การเปลี่ยนสีนะ
คุณทำไมถึงทำแบบนี้
รีบลง <laughs> ไม่มี
ได้สอง
ไอ้ขอบคุณ เมื่อกี้ไม่มีด้วย
อุ๊ย อุ๊ย
เมื่อกี้ไม่มีพอดีเลย
ไหน
เดี๋ยวเราลอง อะไรใครโทรมาอีกแล้วไม่ใช่เสียงเกม เฮ้ยอูโน่ แต่ไม่มี อูโน่ก่อน
เหตุโจรุโน่
โน่แต่ สีแดงหน่อย อูโน่อีกทีไม่ได้ ฮ่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้
อุ้ย
ไม่ได้แล้ว ขอบคุณ
ขอละกัด
เอ้ยสติลเนี่ย
อุ้ย
อ้อเด็ด ไม่มี
ใครมันมีมันแน่
จั่ว จั่วอีก ไม่มี มีสี่ห้าหกด้วยไอ้สี่หกเลย เออสีอะไรมาวะเนี่ย
โอ้ยใครมันเปลี่ยนสีว่ามันเล่นยากนะเว้ย
เออได้ละ จั่วดิเตียวเดี๋ยวเปลี่ยนให้
อุ๊ย
อ้าว เปลี่ยนไม่ได้เลยเนี่ย่
ฮันแน
ท่านแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอเรา
ไม่ชอบ แต่
ท่านแน่ กลายเป็นเลขเจ็ดเดี๋ยวเปลี่ยนสีแดงให้
อ่ะคุณใส่การ์ดเลย
รีบจวดดิจวดเอา โอเคเปลี่ยนสี
ว้าวคุณ ผิดพลาด
ไม่มีอ่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิค
<laughs> อูโน่ เฮ้ยเฮ้ย อูโน่มาเตอร์
โอ้โหคุณเพิ่งชนะพี่หนึ่งรอบ
โอเคเก่า
เอาใหม่คน
เอ้ยไม่ใช่ แค่นี้แหละจบครับ จบนะครับบายเจอกันคลิปหน้านะครับ
ลาก่อน
บ๊ายบาย